สวัสดีค่ะ นุ่นนี่ค่ะ
ตาตาค่ะ
พบกับพวกเราในรายการ Club Health
ขับสุขภาพสำหรับคนรุ่นใหม่ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาภายใต้โครงการ
นี่เลยทำดีเพื่อพ่อตามรอย วิถีชีวิตพอเพียงค่ะ
ค่ะซึ่งจัดโดยนะคะกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทย และแพทย์ทางเลือกค่ะ กระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีนี่เอง
สำหรับใครนะคะที่คิดว่าสมุนไพรเนี่ยเชยเฉมต้องตามนุ่นนี่กับต่อตามมาที่นี่เลยค่ะ ไปไปดีกว่า
You can press, you can push, but it will always be the same. And I've been
สำหรับเนอะในงานเขาก็จะมีมุมสาธิตเกี่ยวกับยำใบบัวบก
ยำบัวบกใช
นะสำหรับ่ ใครที่อกหักช้ำรักเนอะ
นี่นะคะ หน้าตาบัวบกเป็นแบบนี้นี่เขียว
กินเลยไหมกินเลยไหม
ลองดิลองเลยอะ
<laughs> บ้านเหรอแกต้องรอเขายำก่อน
อ๋อ โอเคค่ะ ก็เป็นสมุนไพรไทยนะคะแล้วก็เราก็มีแนะนำหนังสือ
อืมสำหรับในงาน เกิดเขาก็จะมีหนังสือหนังสือให้เป็นหนังสือเกี่ยวกับสมุนไพรเนาะ
ใช่
ก็จะมีนี่ เป็นสมุนไพรไทย
เกี่ยวกับ ขายข้อมูลประโยชน์ต่างๆนะคะสรรพคุณ
ใช่ ทีนี้เราไปดูข้างในงานกันดีกว่าเนาะบรรยากาศเป็นยังไง
ใช่เรามีสมุนไพรเลิศๆอีกเยอะเลยค่ะ ไปดูกันค่ะ
อ่าแบบนี้นะจะเป็นบูธเอ่อนวด
ใช่ นวดนะคะ คอบ่าไหล่ค่ะ แล้วก็เท้า เข้าไปดูกันนะคะ นี่นวดเต็มเลย อ่านี่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหน้าคุณคุณไหมหน้าคุณคุณไหมคนเนี้ย
คุณจังเลยอ่ะอุ้ยถามดีกว่า เป็นยังไงบ้างคะนวดวันนี้ นี่มานวดอะไรอะคะพี่
มานวดขาครับหัวหน้าใช้งานเยอะฮะ
อ๋อ ก็เลยมานวด แอบมานวดใช่ไหมคะ
นั่งกินข้าวอยู่ก็เลยหนี
อ๋อ เรารู้สึกยังไงบ้างคะ นวดดีไหม
นวดดีครับอันนี้เป็นทีมประจำครับ
ค่ะ โอ้โห อันนี้อะไรคะเนี่ยสาหร่าย สาหร่ายเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่ <laughs> ถ้าสนใจก็มานวดได้นะคะ ที่นี่ ไป นี่ ไป เราไปดูบูธต่อไปกันดีกว่า
อ่าบูธต่อไปนะคะ อันนี้เป็นบูธเวชพงศ์โอสถเนาะเราตามมาดูกันค่ะว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรกันบ้าง
โห เยอะแยะไปหมด
The same, and I've been waiting so long. Anyway, how does it feel?
ค่ะ อันนี้ก็เป็นบูธเครื่องหอมสิริกรนะคะ ก็จะมีเครื่องหอมหลาย ๆ ประเภทที่ทำมาจากสมุนไพรไทยนั่นเอง หอมมากเลยนี่
มาก
โดนแมลงสัตว์กัดต่อยอะไรนะคะ ใช้ได้ กระปุกใหญ่มากเลยนี่เห็นไหม สิริกร
Stop. Okay, you can press, you can push.
อุ๊ยอะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นข้าวออร์แกนิกค่ะ ข้าวออร์แกนิกหนึ่งกิโลสำหรับตัวนี้เราอ่าเราเราทำร่วมใช่เราทำให้โปรเจกต์ Rice for the King ค่ะ มอบให้กับมูลนิธิชัยพัฒนาในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วย
ช่วยเหลือมูลนิธิด้วย
ใช่ค่ะ เรามอบรายได้ส่วนหนึ่งให้กับมูลนิธิค่ะ
มีแจกฟรีไหมคะ
อ่า ซื้อสองนี้เราก็แถมหนึ่งอันนี้ด้วยค่ะ
โอ้ยคุ้มมาก ๆเลยนะคะ
อ๋อ
ซื้อสองกล่องได้แถมด้วย
อันนี้จากสี่ร้อยแปดสิบ
ว้าว
นะคะ ลดเหลือ สามร้อยยี่สิบ ที่นี่เท่านั้นนะคะ ซื้อสองแถมหนึ่ง
เฉพาะในงานนะคะ ถ้างั้นก็ต้องรีบ ๆ มานะคะ
Stop. Okay, you can press, you can push.
เนาะสำหรับใครนะคะในนี้เอ่อเทศกาลปีใหม่สำหรับใครที่ยังไม่มีของขวัญปีใหม่เนาะแนะนำค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพร
ใช่ให้ผู้ใหญ่
ของบ้านเราเองใช่ น่ารักด้วยแพคเกจจิ้งดีมาก
มีประโยชน์นะคะ
อ่ามาถึงกันแล้วนะคะ บูธที่รู้จักกันดีเลย ก็คือเป็นบูธขององค์การเภสัชกรรมหรือ จี พี โอ นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
นี้เรามาดูผลิตภัณฑ์เขาดีกว่าค่ะ
ก็มีผลิตภัณฑ์อันไหนที่อยากแนะนำบ้างคะ ที่แบบเป็นไฮไลท์
ตัวนี้จะเป็นเซรั่มค่ะ เซรั่มสูตร whitening นะคะ ค่ะ
ตัวนี้คือจุดเด่นของบูธวันนี้เลยหรือเปล่าคะ
เอ่อไม่ค่ะ ถ้าจุดเด่นจะเป็นตัว anti aging เลยค่ะ ตัวนี้มีโปรโมชั่นอยู่ค่ะ
ช่วยเรื่องอะไรบ้าง
อ๋อตัวนี้จะเกี่ยวกับลดเลือนริ้วรอยนะคะ ยกกระชับ ริ้วรอยร่องลึกก็จะดูตื้นขึ้นค่ะเอ่อหลักสำคัญก็คือจะมีใยไหมธรรมชาติค่ะ ตัวนี้
มีใยไหม
ใยไหม
ค่ะ
ใยไหมนี่ช่วยเรื่องอะไรอะคะ
เกี่ยวเกี่ยวกับริ้วรอยค่ะ ค่ะ
Aging Day อะไรนี่ใช่ไหมคะ อ๋อใช้ตอนกลางวัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้จะมีสารกันแดด เอส พี เอฟ สิบห้าค่ะ
มีเลขอย.ด้วยใช่ไหมคะ ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็มีตัวไหนอีกบ้างคะที่อยากจะแนะนำ
อ่า ก็จะมี เอ่อ
ที่แบบว่าใช้แล้วสวยงาม
โอ้ใช้แล้วสวยงาม
เออใช้งามหมดทุกตัวเลย
ตัวนี้ก็จะอัปเดตสุดแล้วใช่ค่ะ
ค่ะ
งั้นเรามาดูบูธต่อไปกันดีกว่า
ค่ะ อ่า แล้วก็มาถึงบูธนี้แล้วนะคะ บูธของอภัยภูเบศรใช่ไหมคะ ค่ะ แล้ววันนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรอยากจะแนะนำทางเราไหมคะ
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ก็ทำมาจากบัวไผ่ข้าวนะคะต้องชมเลยนะคะโชว์ด้าน อย่างตัวนี้นะคะก็จะเป็น night gel นะคะ ก็คือเป็นครีมบำรุงผิวหน้าช่วงกลางคืนนะคะ เหมาะสำหรับกลางคืน แล้วเราก็มีสำหรับเหมาะที่เหมาะสำหรับกลางวันด้วยนะคะ โดยสรรพคุณของบัวเนี่ยบัวเนี่ยจะช่วยคือมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิวได้นะคะ ส่วนตัวไผ่เนี่ยก็มีสารต้านอนุมูลอิสระเหมือนกันนะ ช่วยต้านการอักเสบได้ด้วยลดการเกิดสิวนะคะ
แล้วอย่างนี้ใช้ได้กับทุกวัยเลยหรือเปล่าคะ หรือว่าเฉพาะผู้มีอายุ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุก็ใช้ได้นะคะ
อันนี้คืออะไรนะคะเด็ก
Day cream บัวไผ่ข้าวเหมือนกันค่ะ
ต่อไปนะคะก็นี่เลยกระเช้าเหมาะกับเทศกาลปีใหม่ใช่ไหมคะอัน
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วอันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้
เป็นเกี่ยวกับผิวพรรณนะคะ เป็นเวชสำอางทั้งหมด เครื่องสำอางต่างๆ
ค่ะเดี๋ยวสอบถามอีกนะคะถ้าเกิดหมดงานเนี้ยไปเราสามารถให้คุณผู้ชมเนี่ยไปหาซื้อได้ที่ไหนคะ
ก็ความจริงเนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็โลตัสก็ได้นะคะ หรือว่าไปพบกับเราที่ปราจีนได้เลยนะคะ ที่โรงพยาบาลค่ะ
มีเป็นโรงพยาบาลเลยนะคะ ก็สามารถไปได้ตามที่พี่เขาบอกเนาะนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราก็เป็นสมุนไพรบ้านๆแต่ว่ามีคุณภาพเลิศมากเขาบอกสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วค่ะ สามารถพบกับกิจกรรมของเราได้ที่
กิจกรรมตลาดนัดสมุนไพรคุณภาพค่ะที่
กรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะคะ ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะ
ตั้งแต่สิบนาฬิกาถึงห้าโมงเย็น
ใช่
พบกับพวกเราในรายการ Club Health ค่ะสำหรับครั้งหน้านะคะ Club Health เราจะมีสุขภาพดีๆเรื่องราวสุขภาพดีๆอะไรมาฝากติดตามเราได้นะคะ
ค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะว่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่นี่นะคะ ไปละค่ะ
บา ย